ไม่ต้องดำครับคาบสน๊อคเกิ้นยิงเอาก็ได้ แจ๋ว
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ของเอกไดวิ่งนะครับ วันนี้เอกไดวิ่งก็จะมาบอกวิธีการดำน้ำยิงปลาด้วยสน๊อคเกิ้นนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปดำก็ได้นะครับ ถ้าน้ำตื้นนะครับ น้ำตื้น วิธีการใช้สน๊อคเกิ้นใช้แบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนอื่นนะครับ เรามารู้จักท่อสน๊อคเกิ้นกันก่อนนะครับท่อสน๊อคเกิ้น ที่ร้านเอกไดวิ่งก็จะมี2แบบนะครับ แบบนี้ แบบที่ผมใช้ก็จะเป็นตัวนี้ไม่มีวาล์วนะครับ จะเป็นท่อโล่งๆเลย พอดำลงไปปุ๊บน้ำจะเข้าท่อ ถามว่ามันจะเข้าปากไหมไม่เข้านะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ดูด น้ำก็จะมาถึงแค่ตรงปากเราเนี่ย เวลาเราโผล่ขึ้นมาปุ๊บไอ้ปลายท่อมันโผล่น้ำปุ๊บแบบนี้เป่าออกปุ๊บน้ำที่อยู่ในท่อนี่มันก็ออกไป เราก็หายใจได้เหมือนเดิม แบบที่สองแบบมีวาล์ว แบบมีวาล์วนี่จะมี2วาล์ว วาล์วบน กับวาล์วล่างนะครับ น้ำไม่เข้าได้ เวลา เป่าก็โผล่ขึ้นมาปุ๊บก็เป่าออกเลย น้ำมันจะออกวาล์วข้างล่าง ไม่ค่อยออกวาล์วบน ต่างกันยังไงสองตัวนี้ ตัวนี้ไม่มีวาล์วตัวนี้มีวาล์วตัวเนี้ย มันมีข้อดีคือ เวลาเราไปดำป่าสาหร่าย สาหร่ายมันจะไม่เข้าไปอุดตันตามวาล์วแบบนี้ บางทีตัวเบียววาล์วแบบนี้ สาหร่ายมันเศษสาหร่ายมันจะเข้าไปอุด แล้วเวลาเราหายใจน้ำมันจะเข้า ตัวนี้คือปัญหาคือที่ผมไม่ค่อยชอบใส่ ผมจะใส่ตัวนี้ ครับ แต่ตัวนี้จะใช้แรง ในการเป่าน้ำออกเยอะกว่าตัวนี้ ครับตัวนี้จะใช้แรงเป่าน้อยนะครับ ข้อดีข้อเสียก็จะประมาณนี้ก็ขึ้นอยู่กับใครที่ชอบแบบไหน ก็ลองเอาไปใช้กันดูนะครับ นี่คือสน๊อคเกิ้น คราวนี้เรา มาดูวิธีการดำน้ำยิงปลาด้วยท่อสน๊อคเกิ้นกัน โดยที่เรา ไม่ต้องไปดำลงไปนะครับ ใช้ท่อสน๊อคเกิ้นคาบแล้วก็ก้มหน้าลงไป ก้มหน้าลง เหมือนที่เราฝึกนะครับ ก้มหน้าลงไปดูปลา ให้ปลายท่อมันโผล่ผิวน้ำนะครับ แล้วหน้าเราก็ก้มลงไปในน้ำเราก็หายใจกับท่อนะครับ ก็รอยิงปลาได้นะครับ แบบนี้เราก้มหน้าดูปลาได้ตลอดเวลานะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกั้นหายใจให้มันเหนื่อยนะครับ ปกติถ้าเราก้มหน้าลงน้ำเนี่ยเราต้องกั้นหายใจ แต่อันเนี้ยเรามีท่อหายใจเราคาบท่อไว้ให้ปลายท่อมันโผล่ผิวน้ำแล้วเราก็ รอยิงปลาได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับคราวนี้เราไปดูคลิปในการยิงปลาด้วยการคาบท่อสน๊อคเกิลกันนะครับคาบท่อสน๊อคเกิลค้างไว้ แล้วก็รอยิงปลาจัดไปครับ
ถ้าน้ำไม่ลึกคาบสน๊อคเกิ้ล คาบสน๊อคเกิ้ลแล้วก็ให้ปลายท่อมันโผล่ แล้วก็ก้มหน้ายิงได้น้ำตื้นแบบเนี้ยแบบทำแบบนี้เลย ไม่ต้องดำครับคาบสน๊อคเกิ้ลยิงเอาก็ได้ แจ๋ว จัดไป
สำหรับท่อสน๊อคเกิลนะครับ แบบมีวาล์วไม่มีวาล์ว ใครสนใจสั่งได้นะครับ ตัวนี้ของโอเชียน ไม่มีวาล์วนะครับ ท่อตรงเมาส์ตรง ที่เราคาบตัวนี้จะนิ่มนะครับ ตัวนี้จะแข็งหน่อยนึงนะครับ อันนี้จะเป็นท่อแข็ง แต่ว่าตรงเฟกตรงนี้ก็จะอ่อนงอได้ แต่ตัวนี้จะเป็นท่ออ่อนนะครับ พับได้ไม่หักนะครับ ตัวนี้ ราคา2ตัวนี้450 บาทเท่ากันนะครับ450 บาทที่ร้านเอกไดวิ่งนะครับ ใครสนใจก็สั่งได้เลย โอเค วันนี้ก็มีเทคนิคในการใช้ท่อสน๊อคเกิลนะ มา match ในการดำน้ำยิงปลาให้พี่น้องดูกันนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกัน แล้วก็รอติดตามรับชมคลิปต่อไปนะครับ จะมีเทคนิคมีอะไรมา ฝากพี่น้องกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับพี่น้องสวัสดีครับ